อาชนาผมพยายามพิสูจน์ความบริสุทธิ์หลายครั้งแล้ว แต่ผมก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ อาชนา วันนี้ผมจะบอกความในใจ เมื่อเดือนก่อน ผมแต่งงานกับคุณ ต่อหน้าไฟศักดิ์สิทธิ์ แล้ววันนี้ ผมขอสาบานกับไฟดวงนี้ และขอสาบานว่า ผมเป็นคนบริสุทธิ์ ผมไม่ได้หลอกลวง ผมไม่ได้หลอกลวงคุณหรือว่า นอกใจคุณเลยนะ ความสัมพันธ์ของเราบริสุทธิ์ บริสุทธิ์เหมือนกับตอนทำพิธี7 ครั้งในการแต่งงาน มันยังไม่แปดเปื้อน ถ้าผมโกหกต่อหน้าพระเจ้า ขอให้ผมเป็นใบ้เลยอาชนะ
ทำอะไรนะมานาบ เฮ้ยแม่หนู อย่ามาแตะต้องลูกชายฉันนะ เขากำลังดีขึ้นแล้วถ้าเธอกลับเข้ามาในชีวิตเขา เขาจะแย่อีกนะ ฉันขอเตือนไว้ ไม่งั้นเธอเข็ดแน่
แม่ฟังผมก่อน
ไปเถอะอาชู เราจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว
แม่ไม่เข้าใจเลยมานาบ แกเสียสติทุกครั้งที่เห็นยายนั่นน่ะเหรอ ฮะ แกจะต้องทำตัวเองมือไหม้ทำไม คิดอะไรอยู่ คิดว่าหลังจากทำแบบนี้ยายนั่นจะกลับมาหาแกน่ะเหรอ ลืมมันซะเลย ยายนั่นไม่แคร์แกหรอกนะ
ไม่เอาหน้าแม่
ฮะ
แม่อย่าเข้ามายุ่งเรื่องนี้ได้ไหม ผมขอจัดการเอง ถ้าวันนี้แม่ไม่ก่อกวนผม ผมคงจะได้คุยกับอาชนาไปแล้ว
จะไม่ให้ยุ่งได้ยังไง บอกมาสิ ฟังนะมานาบแม่ไม่ชอบให้แกทำแบบนี้เลยนะ เรามีเกียรติของเราทำแบบนั้น เดี๋ยวใครก็ไม่ให้เกียรติเราหรอกนะแม่ไม่ชอบเลย ถ้าแม่ไม่ไปที่นั่นล่ะก็ยายสุโรชนาก็จะด่าแกอีกนะ ยายนั่น มันร้ายจะตายไป
มานับนี่เป็นอะไรไปเนี่ย เขาไม่ปรับปรุงตัวหลังจากที่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเลย
ไม่พี่ไม่มันไม่ใช่แบบนั้น
อะไรอะไรมันก็มีขอบเขตนะมานับเนี่ยทำอะไรเกินไปหมดแล้วเข้าใจไหม นี่พ่อมานับคิดอะไรคิดว่าอาชนาเป็นภรรยาเขาเขาจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่พี่เข้าใจผิดแล้วนะคะ มานะพยายามจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ และไม่มีอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากนั้น
แต่อาชูมานะไม่ได้บริสุทธิ์นะ เขาพยายามจะเอาเปรียบทางอารมณ์ของแกเหมือนทุกทียังไงล่ะ แล้วก็พยายามทำให้แกสับสนด้วย
เธอจะต้องเสียใจ นี่อาชูเรารู้กันหมดแล้วนะว่ามานะเป็นคนแบบไหน แม่อธิบายให้เธอฟังทีดิว่าหลักฐานที่เราได้มาเนี่ยเปิดเผยตัวตนของมานะหมดแล้ว แต่มันคือการวางแผนนะ แผนที่ทำให้อาชนาเกลียดผม
แล้วยายนั่นไม่มีสติเลยเหรอฮะ บอกมาสิว่าไม่มีสมองเหรอ ถึงแยกความจริงกับความหลอกลวงไม่ได้นะ ยายนั่นเชื่อในหน้าคนนั้นแทนที่จะเชื่อสามีตัวเอง ลืมมันไปซะเถอะนะ ถ้ายายนั่น มันเชื่อว่าแกคือคนร้ายล่ะก็
ไม่ เธอยังไม่หมดเยื่อใยกับผมนะแม่
งั้นเหรอ
ถ้ามันไม่จริง แล้วทำไมเธอจะต้องทนดูผมเอามือจ่อไฟไม่ได้ นี่แม่เธอไม่ผิดนะ เธอแค่เข้าใจผิดแค่นั้น
พี่มันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดของหนูก็ได้นะคะ
อาชู
หนูไม่รู้ว่าทำไม หลังจากที่เห็นหลักฐานพวกนั้น หัวใจหนูก็ยังไม่ยอมรับว่ามานะเป็นคนร้าย
ถ้าแกทำแบบนี้ต่อไปยังไงเรื่องก็จะไม่จบ แกก็อย่าหย่าไปซะ แยกกันไปเลย
แม่
อะไร การหย่าเป็นทางเดียวที่จะทำให้อาชนาออกจากชีวิตแก
แม่ผมคิดถึงการหย่าไม่ได้ อาชนาจะเป็นภรรยาผมตลอดไป
เท่าไหร่คะ
500ครับ
นี่ค่ะ วชู วชู
พี่นี่พี่เหรอ
เป็นยังไงบ้าง
หนูสบายดีนะ พี่ล่ะเป็นยังไงบ้าง ทุกคนอยู่บ้านไหม แม่ล่ะ
ช่างมันเถอะนะ แกไม่เจอพี่3 วัน แต่พี่รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปนานมากเลยนะ ฟังก่อนนะ พี่จะต้องคุยกับแก ฟังนะบาชา ทุกคนที่บ้านจะทำการบูชาเทพธิดา แล้วก็ขอพรกัน แต่แกไม่อยู่ที่นี่ บอกมาสิ แกว่ามันเหมาะเหรอ พี่ยอมรับ ว่าแกโกรธแม่นะ พี่ยอมรับ ว่าแกโกรธพี่ชายด้วย แต่บอกมาสิ ว่าแกโกรธพระเจ้าด้วยเหรอ ฟังพี่นะ วันนี้ กลับบ้านนะ แค่วันนี้วันเดียว
ไม่พี่ หนูทำไม่ได้
ทำไมล่ะวัชชู
พี่ วันที่หนูออกจากบ้านน่ะหนูตัดสินใจแล้ว ว่าหนูจะกลับบ้าน ก็ต่อเมื่อ หนูประสบความสำเร็จแล้ว
แต่แกก็ประสบความสำเร็จได้ถ้าอยู่บ้านนะ
ไม่พี่ หนูจะทำอะไรไม่ได้หรอกนะในบ้านนั้นนะ หนูรู้สึกว่า หนูเหมือนกับต้นไม้ที่รากงอกติดดินน่ะพี่ พี่คะ หนูจะยอมสละฝันของหนูไม่ได้นะ
วาชู ฝันของเรานั้นสำคัญกว่าครอบครัวอย่างนั้นเหรอ
หนูไม่ได้พูดแบบนั้นนะ แต่หนูเป็นคนที่ต่างไป หนูมีความเป็นตัวของตัวเอง หนูมีความชอบ ความไม่ชอบ หนูมีตัวตน หนูจะทิ้งมันไปไม่ได้ นี่พี่สาว บอกหนูมาสิ หนูจะใส่เสื้อผ้าแบบนี้ได้ไหม ถ้าเกิดว่าหนูอยู่บ้านเรา แม่จะอนุญาตไหม ก็คงไม่ เพราะว่าในมุมมองของแม่ผู้หญิงที่ใส่ชุดแบบนี้เป็นคนไม่ดี บอกหนูมาสิว่า ผู้หญิงหลายคนที่ใส่ชุดแบบนี้กันหมด พวกเธอเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นเหรอ นี่พี่มันก็เหมือนกับสารีหรือผ้าอินเดียนะ เสื้อผ้าพวกนี้ก็ปิดบังร่างกายหนูมิดชิดเหมือนกัน แต่ไม่แม่ไม่ยอมเข้าใจหรอก รู้ไหมว่าปัญหาของแม่น่ะมันคืออะไร เพราะว่าแม่มองโลกในแบบที่คนทั่วไปเขาไม่มองกัน
วาชูแต่ว่า
นี่ไม่เอาพี่ หนูว่าเราคุยเรื่องนี้กันแล้วก็เสียเวลาเปล่านะ หนูไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ ถ้าพูดเรื่องนี้ไปนะ หนูบอกแล้วว่าหนู จะกลับบ้านหลังจาก ประสบความสำเร็จเท่านั้น นะพี่
วาชู พี่เป็นพี่สาวนะ
พี่ แต่หนูเป็นคนที่หารายได้นะ ให้หนูจ่ายเถอะ พี่ หนูไปก่อนนะ
ฟังนะ ดูแลตัวเองด้วย
พี่ก็เหมือนกัน พี่คะ หนูขอฝาก ทักทาย ทุกคนที่บ้านด้วยนะ แม่ลองตรวจถาดบูชาหน่อยนะจะเอาอะไรอีกไหม
ใส่ถั่วกับกำยานลงไปหน่อยนะ แล้วก็ทุกอ่างตรงนั้นด้วยโอเคนะ อาชูมาแล้วเราก็จะได้เตรียมตัวเสร็จนะ
ไม่บอกแม่ดีกว่าว่าเราเจอวาชา เดี๋ยวแม่จะเศร้าอีกที่วาชาไม่ยอมกลับบ้าน
มาแล้วเหรออาชู ได้ของมาไหม
ค่ะแม่ ซื้อผลไม้มาแต่ว่ามันแพงมากเลยนะคะ ซาโบตาลูกละ5 รูปีเลยนะคะ
มันปกตินะช่วงเทศกาล รายได้ไม่เพิ่มขึ้นแต่ราคาอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้น
พี่สะใภ้หนูมี37 รูปีเหลืออยู่ เอาไปให้พี่ชายนะคะ
แหม เอาเงินไปตั้ง950เลยนะ แต่เอาเงินมาคืน37รูปี คิดว่าช่วยอะไรได้เนี่ย ยังไงก็ใช้ไปตั้ง900กว่าแล้วนี่ วินด เอานี่ไป
โอ้อะไรเหรอ
เงิน37รูปี คุณให้น้องคุณไป 1,000 เพื่อไปซื้อของนี่ เหลือแค่นี้แหละ
มันจูคุณเป็นอะไรไป ทำไมถึงพูดแบบนั้น วันนี้เราจะบูชาพระแม่เราต้องลงทุนเงินในการทำพิธีหน่อยผมให้พวกเธอทุกปีทำไมต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ด้วย
วินด มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันไม่ได้บอกให้คุณทิ้งความรับผิดชอบไป แต่เราจะต้องปรับค่าใช้จ่ายบ้างนะ เดือนหน้าน่ะปุณนีจะเข้าเรียนชั้นเรียนใหม่ เราจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น เราจะต้องซื้อชุดใหม่รองเท้าใหม่หนังสือใหม่
เฮ้ย
เราจะจ่ายได้ยังไงกันล่ะ
มันจูทุกอย่างเรียบร้อยแน่
เรียบร้อยงั้นเหรอเงินมันงอกจากดินหรือยังไงล่ะ วินด คุณจะเอาเงินขนาดนั้นมาจากไหนกันล่ะ ถ้าเราใช้เงินเปลืองขนาดนี้นะ ฉันว่าอยู่ไม่ถึงเดือนหน้าแน่ๆเลย นี่วินด คุณคะ เราจะต้องหาทางออก ในการจัดการค่าใช้จ่ายของบ้าน และเราจะได้มีเงินเหลือใช้ยังไงล่ะ
ปาฏิหาริย์นะสิแบบนั้นน่ะ
วิโนตฟังฉันก่อนนะ นี่จำได้ไหม หลายวันก่อนอ่ะ แม่สามีอาชู แกมา โวยวายเรื่องสร้อยที่คุณให้เธอไป
จะลืมได้ยังไงเล่า ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะคุณ เราถึงจะถูกต่อว่าขนาดนั้น หลังจากนั้นแม่ก็เอาเงินของวาชาไปทำสร้อยใหม่ให้เธอแล้วเพราะคุณนั่นแหละนะ
ฉันน่ะยอมรับผิดนะ แต่หลังจากนั้น คุณ ให้เงินแม่ไป 22,000ใช่ไหมล่ะ แล้วมันผ่านมาแล้ว แต่มันก็ ช่างมันเถอะนะพูดไปก็เท่านั้นนะ วินด เราต้องคิดนะ ว่าเราจะเอาสร้อยนั้นไปทำอะไรได้บ้างนะ
คุณคิดจะทำอะไรเนี่ยเหรอ
ฉันคิดว่ามานาบคืนเครื่องประดับมาแล้วอะ ทำไมเราไม่เอาสร้อยจากแม่เอาไปขาย
มันจู
นี่เข้าใจฉันหน่อยนะวิโนตอย่าโกรธสิเราจะมีเงิน 22,000เชียวนะ จะได้ไม่ต้องใช้เงินจากเงินเดือนยังไงล่ะ ทำไมคุณน่ะ ไม่ลองไปคุยกับแม่คุณหน่อย ลองคุยนิดเดียวก็ไม่เป็นไรนะ
คุณน่ะบ้าไปแล้วนะ ผมไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ ผมให้เครื่องประดับกับน้องสาวไปแล้ว ผมจะขอคืนแล้วขายไม่ได้ยังไงกันนะฮะ ผมไม่ทำอะไรที่มันแบบมันต่ำๆแบบนั้นหรอกเข้าใจไหม
แต่วิโนต
คุณคิดแบบนั้นได้ยังไงกัน
นี่ ทำไมจะไม่ให้คิดล่ะฉันไม่ได้บอกให้คุณขายมันเพื่อที่จะเอามาใช้เองสักหน่อยนะเราจะต้องใช้ดูแลบ้านนี้ยิ่งไปกว่านั้นอาชูจะเอาสร้อยนั้นไปทำอะไรได้เธอทิ้งสามีมาแล้วนี่
มันจูคุณก็รู้ดีว่าอาชูเนี่ยทิ้งมานับทำไม เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเครื่องประดับนั่นเลย มันเป็นของอาชู แล้วก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไป ถ้ามีคนพยายามแตะต้องมันนะ
ห้ามแตะต้องงั้นเหรอรักน้องสาวมากใช่ไหม ไว้น้ำตาเช็ดหัวเข่าตอนน้องสาวคุณมาทำให้คุณถังแตกจนต้องไปเป็นขอทานดูสิ ดูสิว่าใครจะทนได้
มานาฟจุ่มพระสิ มานาฟจุ่มพระ จุ่มพระ แล้วก็กลับบ้านซะ เออ โอ้ อืม เดี๋ยวมานะ จุ่มพระแล้วก็กลับบ้านไปซะเข้าใจไหมฮะ เอ๊ะ เฮ้ มองหน้าฉันทำไมฮะ ทำไมมองหน้าฉันแบบนั้นล่ะ ฉันมาสะสางธุระที่ยังไม่จบ
ธุระอะไรของเธอ
ดีนะ เธอเก็บเครื่องประดับที่เราให้เอาไว้ ตอนนี้ได้เวลาที่เธอจะเอามันมาคืนแล้ว ถามมาสิว่าอะไร
ฟังนะ เข้าประเด็นได้แล้ว เราไม่ชอบทำอะไรวุ่นวายต่อหน้าสาธารณชน
เอ๊ะ โทษทีนะเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน ฉันมาทวงของของฉันคืนน่ะเข้าใจไหม ถ้าฉันไม่ลังเลที่จะขอคืนเธอจะลังเลจะคืนทำไมล่ะส่งสร้อยคอแต่งงานเอามาเลย เราคืนเครื่องประดับทั้งๆที่เธอไม่ต้องขอด้วยซ้ำใช่ไหมล่ะ ฉันนี่ไม่น่าคาดหวังให้เธอคืนเลยนะเนี่ย สร้อยคอนั่น สร้อยแต่งงานศักดิ์สิทธิ์มันไม่เหมาะกับลูกสาวเสแสร้งของเธอฉันเลยจะมาเอาคืนยังไงล่ะ
ฟังนะสาวิตา
เฮ้ เธอรวยนี่นาใช่ไหมถ้าเสียสร้อยไปเส้นเดียวคงไม่จนลงหรอกมั้ง เราอยากจะได้สร้อยแต่งงานของเราคืน มานาบใส่สร้อยให้เธอ และตอนนี้เธอกับมานาบก็จบกันไปแล้ว ทำไมจะรอเลิกถอดสร้อยหรือไงฮะใช่ นั่นแหละ แล้วก็กำไลพวกนี้ด้วยนะ ส่งมันคืนมา ลูกชายฉันเห็นเธอใส่สร้อยแต่งงานและบอกฉันว่า แม่ไปทวงสร้อยคืนมาสิทวงสร้อยที่ผมใส่ให้อาชนาคืนมา ลูกชายฉันบอกว่าให้แม่มาทวงให้ได้